สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแถวแถวกาดกองต้านะครับ ไปครับ ไปกับโกตีโวโก เหมือนเดิมครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมครับ แถวกาดกองต้านี่นะครับ ก็มีของกินของว่านักเนาะครับ จะมากินเล่นก็ได้ จะมากินแต๊ๆกินเต็มมื้อก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาลองไปกินอาหารอิตาลีนะครับ อยู่แถวๆกาดกองต้าเนาะ เป็นซอยระหว่างกาดระหว่างกาดกองต้านี่นะครับ เตียวๆไปดูนะครับ ชื่อว่าฮ้านลองจิมนิวยอร์กพิซซ่านะครับ ตัวฮ้านนี่ก็จะเป็นตึกแถวสามชั้นเรียบๆง่ายๆนะครับ ตั้งอยู่กลางๆซอยนะครับฮ้านเปิดห้าโมงถึงสามทุ่มนะครับ ภายในฮ้านก็ตกแต่งบรรยากาศเรียบๆง่ายๆเหมือนอยู่บ้านนะครับ แล้วก็มีหูปเก๋ๆไว้ตัวเนาะครับเนาะ ผนังด้านหนึ่งของเพื่อนนี่ก็ใส่โลโก้ฮ้านนะครับ เป็นคนขี่รถเครื่องนะครับชื่อว่าลองจิมเนาะครับ เรามาดูเมนูอาหารเพื่อนนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ มีทั้งกินเล่น มีทั้งซุปอะไรอย่างนะครับ พวกพาสต้าอย่างนี้ก็มีเนาะครับ หรือว่าเป็นพวกพิซซ่าก็มีหลากหลายหน้าให้ลองจิมนะครับ แต่มีสองขนาดนะครับ มีขนาดน้อยกับขนาดใหญ่เนาะ เมนูเปิ้นจัดหนักเลยครับ วันนี้เราก็ลองสั่งพาสต้าเห็ดนะครับ แล้วก็โรยหน้าชีสมาลองกินมา อู้ พาสต้าเปิ้นจัดลำครับ เป็นหลอดๆนะเกี๊ยวหม่นนะครับ แล้วก็เมนูเส้นอย่างสปาเกตตี้เห็ดโรยด้วยชีสอย่างนี้นะครับ โอ้ เปิ้นลวกเส้นมาจัดดีครับเปิ้นฮ้องว่าเป็นอะไรครับ อาดังเต้อีกครับเนาะ ส่วนพิซซ่าเขาก็สั่งมาสองหน้าครับ เป็นถาดใหญ่เลยนะครับ แบ่งเกิ่งเนาะ ถาดหน้าหนึ่งก็จะเป็นอันเฮดนะครับ เป็นพิซซ่าเฮด ส่วนแหมหน้าหนึ่งนี่ก็จะเป็นอันฮาวายเอียนนะครับเนาะ ฮาวายเอียนนี่ก็จะมีอมหวานอมเปรี้ยวนะครับ ช่วยทำให้เจริญอาหารเนาะ ส่วนแป้งพิซซ่าของพวกนี้เด็ดครับ กรอบเกี๊ยวม่วนเลยนะครับ อิ่มท้องแล้วเราก็สามารถที่จะมาเตียวแอวแถวกาดกองต้าย่อยอาหารได้นะครับ ดูของดูคนนะครับ เดินไปทอดน่องไปสบายสบายชีวิตก็ม่วนดีนะครับ ชีวิตก็อย่างเงี้ยครับ มีความสุขไม่ยากครับ ถ้าเฮาบ่ยังล้ำไปกับชีวิตเฮานะครับ ทำชีวิตให้ง่ายๆ แล้วเฮาก็ฮู้เท่าทันมันเนาะ หิวก็กินเหนื่อยก็พักนะครับ บ่ทุกข์บ่ฮ้อนกับความเปลี่ยนแปลงแต่ยะเฮาก็จะมีความสุขนะครับ ก็ขอให้ท่านสุขสวัสดีมีกับท่านนะครับ จาก Loongtrivo ครับ สวัสดีครับ